สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยประเด็นที่แบบนักเรียนหลายๆคนถามเข้ามาเนาะสนใจในหัวข้อของ IC License ว่าการสอบ IC License มันมีประโยชน์ยังไงบ้างคำถามยอดฮิตก็คือว่าทำไมเราถึงต้องสอบ IC License นะคะ IC License เนี่ยมีประโยชน์กับใคร แล้วเตรียมตัวสอบยังไงบ้าง องค์ประกอบ IC License ที่พวกเรารู้ๆกันอยู่เนี่ยมันมีอะไรมากไปกว่านั้นไหมนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันเนาะ
ได้ค่ะ
เริ่มจากอันแรกเลย ปกติแล้วมันมีไว้สำหรับใครเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าเหมาะกับสายงานไหนสายอาชีพไหนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จริงๆ IC มันมาจากคำว่า Investment Consultant ใช่ไหมคะก็คือผู้แนะนำการลงทุนดังนั้นเนี่ยมันก็คือเราจะสามารถที่จะแนะนำการลงทุนหรือว่าเอาพูดภาษาที่เข้าใจง่ายๆเลยคือเราก็จะมีโอกาสในการขายผลิตภัณฑ์ในพวกเกี่ยวกับการลงทุนในพวกตลาดทุนได้ก็แบบจะเป็นพวกหุ้นเป็นพวกตราสารหนี้หรือว่าเป็นพวกกองทุนรวมอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันก็เกี่ยวกับการลงทุนซึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงใช่ไหมผู้ลงทุนต้องตัดสินใจกับการลงทุนเนาะดังนั้นเนี่ย
ใช่
คนที่จะไปแนะนำหรือไปบอกส่วนมากถ้าหลักๆแล้วคนที่จำเป็นเลยนะที่จะต้องมี license พวกนี้ก็คือ marketing ต่างๆพวกมาในบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ก็คือที่ขายหุ้นบลใช่ไหมคะบลจที่เป็นกองทุนรวมอย่างเงี้ยก็เป็นสินทรัพย์ในตลาดทุนก็ต้องมี
อืม
license นี้หรือแม้แต่พวกตัวแทนประกันชีวิตนะคะที่บางบริษัทเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่มันจะเป็น Unit Link Unit Link ก็คือประกันชีวิตควบคู่กับการลงทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ต้องมี license นี้หรือบางบริษัทก็คือตัว FA ก็จะมีแบบหนึ่งอาชีพเนอะที่เขาเรียกว่า FA คือ Financial Advisor พวกนี้ที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่บางทีเขาอาจจะมี license อยู่หลายๆอย่างในมือเช่นแบบ license ประกันชีวิต license ประกันภัยแล้วก็ license ผู้แนะนำการลงทุนพวกนี้เขาก็จะสามารถที่จะเหมือนแบบดูแลลูกค้าได้รอบด้านมากขึ้นติดเครื่องมือต่างๆที่แบบจะทำให้เขาแบบครบเครื่องมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าใครมาสอบ IC บ้างก็จะเป็นนี่แหละค่ะพวกพนักงานบริษัทหลักทรัพย์พนักงานบลจ.แล้วก็พวกตัวแทนประกันชีวิตเนี้ยจะมาสอบเยอะพวกน้องๆที่จบใหม่ไม่ใช่เฉพาะน้องๆสายการเงินสายธนาคารเท่านั้นเนาะก็คือใครก็ได้แบบเราเองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไปสายการเงินเพราะฉะนั้นจริงๆ IC อ่ะมันเหมือนกับว่าเป็น แบบใบเบิกทางสำคัญเป็นจุดก้าวหนึ่งที่เข้าถึงง่ายในการที่คนอ่ะจะเปลี่ยนสายคือบางทีเราเรียนอย่างอื่นมาทั้งชีวิตเลยแต่แบบเราเพิ่งรู้ว่าตอนเนี้ยเฮ้ยเราสนใจเรื่องการเงินการลงทุนอันนี้มันก็เป็นก้าวแรกที่ทำให้เราแบบสามารถที่จะเรียนสายได้เพราะว่า คุณสมบัติในการจะสอบ IC อ่ะมันคืออาจจบปริญญาตรีแต่เขาไม่ได้จำกัดวุฒิเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ บริษัทเขาก็รับตัวแทนที่มันเป็นแบบพาร์ทไทม์เป็นที่ปรึกษาการเงินแบบพาร์ทไทม์ซึ่งมันทำให้เราสามารถที่จะใช้เป็นอาชีพเสริมได้ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอ่ะบางทีนะอาชีพเสริมทำรายได้ได้มากกว่าอาชีพหลักอีก
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอ่ะมันก็เป็นช่วงที่สร้างโอกาสสร้างอาชีพใหม่ ๆ เพราะว่าจริง ๆ ในยุคของคน millennial ที่เป็นแบบ Gen Y อย่างพวกเราเนี่ย คนให้ความสนใจกับเรื่องของการวางแผนการเงินมากขึ้น ดังนั้นอาชีพพวกนี้มันก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้มากขึ้น อย่างของพี่เนี่ยรู้สึกว่าถ้าไม่มีตัวนี้โหมันเป็นเรื่องยากมากที่แบบเราเรียนภาษามาหรือว่าเราเรียนมนุษยศาสตร์มาแล้วเราจะแบบมาอยู่วงการของการลงทุนการเงินได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นตัวบุกเบิกเราให้เรารู้ว่าเราชอบตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นใบเบิกทางเนาะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนสายอันนี้ดีมากเลยสรุปก็คือว่า
ใช่
IC ก็คือเป็นเรื่องของทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงได้เนาะก็คือแค่มีปริญญาตรีตามเงื่อนไขของเขาก็คือสอบได้ละหรือจริงๆเขาให้สิทธิ์กับนักศึกษาได้ด้วยก็คือเงื่อนไขก็ต้องเป็นนักศึกษาที่กำลังจะจบในอีก1ปีเนี่ยไม่เกินก็ประมาณปี4แบบนี้มีสิทธิ์สอบแล้วขอขึ้นทะเบียนหลังจากได้ปริญญาตรีแล้วได้ก็จะเห็นได้ว่า IC License เนี่ยค่อนข้างสร้างประโยชน์ให้กับใครได้หลายๆคนแล้วก็เป็นหนึ่งใน option ที่น่าสนใจ มันก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เสริมเรซูเม่เราให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น เพราะว่าเอาจริงๆ IC License เนี่ยมันก็เป็นการสอบเรื่องของพื้นฐานการลงทุนใช่ไหมคะดังนั้นอยู่ๆเราจะไปบอกคนอื่นว่าเรามีพื้นฐานการลงทุนได้ มันก็ไม่มีใครเชื่อถ้าเราไม่ได้จบมาทาง เราก็อาจจะต้องมี license ที่แสดงถึงศักยภาพของเราว่าเฮ้ยเราเตรียมตัวมาแล้วนะเราสอบผ่านมาได้เนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องมีความรู้ประมาณนึงแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเริ่มจากหน้านี้ก่อนเลย IC ที่ทุกคนรู้จักที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วคือ IC PLAIN ใช่ไหมคะหรือใครยังไม่เคยได้ยินก็ไม่เป็นไรนะก็มานั่งดูด้วยกันว่ามันมีอะไรบ้างตัวแรกเลยที่เราเห็นก็จะเป็นตัวสีน้ำตาล อันแรกเนาะกลุ่มที่1เนี่ยจะเรียกว่า IC PLAIN ค่ะหรือ Investment Consultant ผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปแบบ plain เลยคำว่าตราสารทั่วไปคืออะไรเป็นประเภทผลิตภัณฑ์ที่เขาสามารถแนะนำได้เนาะก็จะเป็นพวกตราสารทุนกองทุนรวมตราสารหนี้แต่ต้องเป็นลักษณะที่ไม่ซับซ้อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วลักษณะที่ซับซ้อนเนี่ยต้องสอบ license ตัวไหนนะเพื่อที่จะสามารถขายตราสารที่มีลักษณะซับซ้อนได้
ที่เบลพูดไปเนาะ IC PLAIN ก็คือจริงๆทุกคนอะถ้าจะเริ่มต้องเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ plain ก่อน เพราะว่ามันเป็นแบบพื้นฐานเนาะข้อสอบ IC PLAIN เนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบพวกเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนรวมไปถึงพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตราสารทุนตราสารหนี้กองทุนรวม หรือว่าจรรยาบรรณพวกเนี้ยเราต้องผ่านมาไม่ว่าจะเป็นใคร เพราะฉะนั้นบางคนก็จะจบอยู่ที่ plain ได้ ทีเนี้ย ถ้าบางบริษัทเราต้องไปเช็คว่า บริษัทเราที่เราจะสังกัดหรือว่าเราจะไปเป็นตัวแทนไปเป็น FA ของเขาเนี่ยคือบางบริษัทอาจจะต้องมีแบบแบบ plain ไม่พอนะอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการไปสอบ IC Complex เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งในกลุ่มที่ 2 IC Complex 2 ผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำได้เพิ่มอ่ะก็คือจะเป็นพวกตราสารหนี้ที่มีลักษณะที่ซับซ้อน คือคำว่าซับซ้อนเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบตราสารหนี้ที่เป็นแบบพวก structure note ที่จะมีแบบพวกอนุพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าเป็นพวก high yield bond หรือว่า junk bond อะไรพวกนี้ที่มันมีความเสี่ยงมีความซับซ้อนสูง ซึ่งพวกนี้มันจะมีการระบุเอาไว้เลยว่ามันเป็นกองทุนรวมหรือตราสารหนี้ที่ไม่อนุญาตให้นักลงทุนรายย่อยอะค่ะหรือว่านักลงทุนทั่วไปของพวกเราเนี่ยซื้อจะให้นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่ หรือว่าพวก high net worth ultra high net worth ที่เป็นพวกกระเป๋าหนักๆอะซื้อเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีฐานลูกค้าที่เป็นแบบลูกเจ้าของบริษัท หรือว่าเป็นพวกแบบนักลงทุนกระเป๋าหนักๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใบของเราเป็นแค่ plain เราอาจจะขายผลิตภัณฑ์ที่สำหรับพวกนักลงทุนรายใหญ่ไม่ได้ ก็ถ้าเกิดว่าเพิ่มขึ้นให้มันครอบคลุมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการไปสอบ IC Complex 2 ก็คือเป็นข้อสอบฉบับ P2 มันจะยาวมากเลยค่ะเบล ถ้าเกิดเราจะมาพูดเรื่องแบบว่าข้อสอบเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไว้ทำให้อีกคลิปนึงแยกไปละกันเนาะว่าข้อสอบมีอะไรบ้างแล้วก็อาจจะแบบมีการรีวิวด้วยว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงเนาะว่าแบบเช่นแบบว่าต้องอากาศในห้องสอบหนาวมากอย่างเงี้ยต้องเตรียมแบบอะไรต่างๆไป
ข้อสอบ อีกคลิปหนึ่ง แยก จำนวนข้อสอบ
ใช่
ราคาสอบเนาะอาจจะต้องเดี๋ยวไปดูกันอีกคลิปหนึ่งว่ารายละเอียดพวกนี้มันมีอะไรกันบ้างส่วนใหญ่คนไม่รู้จักเนาะ P2 อ่ะส่วนใหญ่จะจบกันที่ P1 แต่จริงๆแล้วอ่ะเอาจริงๆมันก็ต้องอยู่ที่จุดประสงค์
อืม
ของคนมาสอบว่าเจตนาของเขาเนี่ยจะใช้ license เพื่ออะไรที่เมื่อกี้ที่พูดกันไปนะว่าถ้าเป็น Complex 2ก็อาจจะเหมาะกับฐานลูกค้าที่เรามีฐานลูกค้านะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่
ใช่
หรือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าการมี P1 เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพออยากให้ตัวเองแบบติดอาวุธครบด้าน
อืม
สามารถให้คำปรึกษาได้แบบรอบด้านครบทุกผลิตภัณฑ์ก็อาจจะเพิ่ม P2 เข้าไปก็ได้เช่นกันก็สามารถ
ใช่
ประกอบร่างได้ใช่ไหมคะก็เพิ่ม
ใช่
complex เข้าไปเนาะเรื่องของตราสารซับซ้อนอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและเชื่อว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายคนเลยอาจจะนึกไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่
มันมีตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วจริงๆมันก็เพิ่มมาอีกนิดเดียวนะไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากในเรื่องของข้อสอบแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าจะเพิ่มอีกกี่ข้อมีอะไรบ้างต้องติดตามในคลิปถัดไป
ราคาค่าสอบอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมารีวิวละเอียดเลยว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนาะโอเค อันนี้คือกลุ่ม2นะคะ ก็จะเป็น IC Complex 2 ซึ่งใน IC Complex 2 เนี่ยมันจะมีแก๊งหนึ่งที่อยู่ๆก็จะกลายมาเป็น IC Complex 2 เลยก็คือจะเป็นพวกSingle License เดิมที่ จริงๆ พวก IC ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น license ที่เขามีการปรับโครงสร้างใหม่ตอนปี 61 เนาะ เพราะฉะนั้นก่อนปี 61 มาเนี่ยพวก IC เก่าต่างๆ ที่เป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกว่า Single License นะคะ ก็จะมีการอพยพ migration มากลายร่างมาเป็น IC Complex 2 โดยอัตโนมัติ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะสอบเยอะกว่า พอหลังปี 61 เขาจำแนกข้อสอบออก2ฉบับ เพื่อให้แบบว่าคนที่ต้องการแค่ plain คุณก็สอบแค่ plain ไปละกันอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งแบบสอบอะไรยากๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะสอบเพิ่มก็ได้อะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นแบบ IC Complex 2 อันนี้คือกลุ่ม 2 ก็คือจะเพิ่มในเรื่องของตราสารหนี้ซับซ้อนขึ้นมาค่ะ P3 IC Complex 3 ก็จะเพิ่มในเรื่องของสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือว่าพวกตราสารอนุพันธ์ขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ก็คือซับซ้อนได้ใจมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็ไว้รีวิวให้ฟังแล้วกันเพราะว่าก็เพิ่งไปสอบ IC Complex 3 มาไปสอบ P3 มาพวกอนุพันธ์อะไรเงี้ย
เพิ่มเติมผลิตภัณฑ์เนาะที่ขายได้ขยายขึ้นไม่ได้มากขึ้นอย่างที่เราบอกมันไม่เต็มใบถ้าเราแบบ
ใช่
P1 ใช่ไหมมันก็จะได้แบบเสี้ยวหนึ่ง P2 ก็เติมเข้ามา P3 ก็เติมเข้ามา
ใช่
เรื่อยๆ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใหญ่ที่สุดเป็นใบที่แบบ full option ที่สุดใน IC อะไรเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่ 4 ก็คือ IC Complex 1 แบบยืนหนึ่งเลยค่ะขายได้ทุกอย่างเลย ก็คือแบบทุกผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนอะพวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากองทุนรวมตราสารหนี้ที่ซับซ้อนและไม่ซับซ้อนก็คือได้หมดเลย แต่พวกคริปโตอะไรแบบเนี้ยไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวหลายๆคนใช่ใช่หลายๆคนจะชอบแบบสงสัยอะไรแบบนี้ว่ามันขายคริปโตเคอเรนซีได้ไหมก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่
อันนี้ยังไม่ได้อยู่ตลาดทุนของเรา มันไม่ได้เข้าตลาดทุนนะคะในส่วนของคริปโตอาจจะต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปแต่ว่ากลต.เริ่มเข้าไปมีบทบาทแล้วเนาะ
ใช่ใช่ อืม
อันนี้เราอาจจะต้องติดตามข่าวกันในส่วนของพวกเงินดิจิตอล
ใช่ค่ะ
แต่ว่า IC เราเนี่ยมีทั้งหมด4กลุ่มเลยอย่างที่คนเห็นตอนนี้
อืม
ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆแล้วความหมายของการที่มันเยอะเนี่ยมันก็เป็นโอกาสใช่ไหมคะให้เราแบบสามารถเลือกได้เนาะตามจุดประสงค์ของเราว่าเราจะขายอะไรเรามี product อะไรที่จะนำเสนอขายให้กับลูกค้าได้บ้างจริงๆแล้วการที่เราได้เป็น IC Complex 1 ก็ถือว่ารอบด้านบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยในบริษัทที่เราสังกัดเนี่ยมันไม่ได้มีทุกผลิตภัณฑ์ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องให้ได้
ใช่
IC Complex 1 ก็ได้หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าถึงบริษัทเราไม่ได้มี product ทุก product แต่เวลาเราไปเจอลูกค้าถ้าลูกค้าถามการที่เรามีความรู้รอบด้านเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็น่าจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ดี แต่คราวนี้เรามี IC ไปแล้ว แต่ยังมีอีกคนนึง ที่จะมาเหมือนมาคู่กันเป็นการสลองสองปีก ใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่อธิบายนิดนึงว่า IP ค่ะ IP นี่เขาเป็นใครอ่ะแล้วมันต่างกับ IC ยังไง
IP จะเป็นใบอนุญาต license ที่ใหญ่กว่า IP IC IP คือจริงๆเป็น
Investment
investment planner ใช่ไหมคะ investment planner ก็คือเขาจะเป็นผู้วางแผนการลงทุนมันจะเป็น license ที่ใหญ่กว่า เพราะว่า ถ้าเทียบกันในเรื่องของการให้คำแนะนำจะคล้ายๆกันก็คือเราต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับลูกค้าให้ได้มากที่สุด อันนี้คือเป็น goal ที่แบบ IC หรือว่าพวกเนี่ยที่ทำงานเกี่ยวกับผู้แนะนำการลงทุนอะไรเงี้ยต้องมีนะก็คือแบบเราต้องให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับลูกค้าไม่ใช่แบบว่า แนะนำตัวที่ค่าคอมเยอะหรืออะไรเงี้ยก็คือต้องเหมาะสมกับลูกค้าเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนมีเป้าหมายมีความสามารถในการรับความเสี่ยงมีจิตใจหรือว่าเขาเรียกว่าความเต็มใจในการรับความเสี่ยงที่มันต่างกันอะไรเงี้ยค่ะสองตัวนี้เอาหลักๆที่จะต่างกันที่คนจะรู้สึกว่ามันต่างกันคือ
อืม
IC จะให้คำแนะนำแบบพื้นฐานส่วน IP จะสามารถให้คำแนะนำแบบเฉพาะเจาะจงได้คำว่าเฉพาะเจาะจงคือเฉพาะเจาะจงกับตัวลูกค้าเองก็คือเราสามารถที่จะดูมาดูจัดพอร์ตต่างๆ asset allocation คือการจัดพอร์ตจัดสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยให้มันสอดคล้องกับความสามารถในการรับความเสี่ยงรวมไปถึงความเต็มใจในการรับความเสี่ยงลูกค้าแล้วก็ไอ้เรื่องแบบคือบางทีแผนการเงินอะถ้ามันเป็นแบบ basic ทั่วไปลูกค้าเป็นแบบพวก basic ทั่วไปคือเรียนจบอยากแต่งงานมีครอบครัวสร้างบ้านมีแผนการเกษียณนู่นนี่นั่นมันก็โอเค basic แต่บางคนเขามีความแบบต้องการพิเศษอยากจะบินไปแบบญี่ปุ่นทุกๆ2เดือนหรือแบบอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบมีการวางแผนเงินตรงเนี้ยให้กับเขาอะไรเงี้ย
อืม
IC สำหรับพี่ที่มองว่า IC เปรียบเสมือนกับคนขายเสื้อผ้าที่มีเสื้ออยู่ในแบบร้านอยู่แล้วใช่ไหมเสื้อไซส์ S M L เป็นแบบมาตรฐานของแบบที่เขาล็อกมาจากโรงงานเลยอะไรเงี้ยเรามีหน้าที่อะไรก็คือลูกค้าเดินมาเราก็มีหน้าที่ต้องแบบมีความรู้เพียงพอกับรูปร่างว่ารูปร่างลูกค้าตัวเท่านี้เองอะไรเงี้ยก็ให้เสื้อผ้าไซส์ S ไปตัวแบบโตขึ้นมาหน่อยแล้วอาจจะแบบไซส์ L อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีอ่ะเกิดเคยไหมว่าเวลาไปซื้อกางเกงอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบบางทีเอวหลวมสะโพกแน่นแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ตรงกับเราขนาดนั้นถ้าเป็น IP เนี่ยเขาจะสามารถดูแลลูกค้าคนนั้นๆได้แบบเฉพาะเจาะจงเลยเขาจะเป็นเหมือนแบบช่างตัดเสื้อเลยที่แบบตัดให้แบบ
ฟิตอินพอดีตัว
พอดีตัวแบบเป๊ะๆกับลูกค้าคนนั้นๆอะไรเงี้ยเพราะว่า IP เนี่ยเขาผ่านการสอบมาอย่างโชคโชนกว่า IC เยอะค่อนข้างเยอะมาก เขาก็เลยจะมีความรู้ในชุดที่แบบลึกกว่าแล้วก็ในนิดนึงแล้วกันถามว่าคนถามว่าอยากเป็น IP ต้องทำยังไงต้องสอบอะไรบ้างใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็
อันนี้ก็คำถามยอดฮิต
มันก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับอีกอันนึงที่เป็นคุณวุฒิที่ชื่อว่าคุณวุฒิ CFP ค่ะจะเป็นคุณวุฒินักวางแผนการเงิน CFP เนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเราสอบได้ครบทั้ง6ตัว6เล่มนะคะจริงๆมันเป็น 4.2 ชุดวิชาแต่มันมีประมาณเนี่ยเอาเป็นว่ามันมีวิชา6วิชาละกันเราสอบผ่านได้ครบแล้วอะค่ะเราจะมีชื่อ CFP ติดห้อยหลังเราด้วยนะตามติดเราแบบได้ทุกที่สามารถใส่ตามชื่อไปในนามบัตรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรายังไปไม่ถึง CFP แบบ6เล่มอย่างนั้นมันก็จะมี IP ก็คือเราต้องใช้ชุดวิชาที่1ที่เป็นพวกการวางแผนการเงินแบบพื้นฐานมีภาษีมีจรรยาบรรณรวมๆนะคะบวกด้วยชุดวิชาที่2โมดูล2ก็คือ การวางแผนการลงทุน ซึ่งในไอการวางแผนการลงทุนเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจัดพอร์ต มีการแบบว่ามันมีชุดความรู้ด้านนี้อยู่ บวกกัน2ตัวนะ แล้วยังต้องไปบวก P3 ที่เป็น derivative อีกที่เมื่อกี้ของ IC Complex 3
เราเมื่อกี้ก็คือตัวหน้านี้
ใช่ ใช่ ต้องเอา CFP โมดูล1โมดูล2บวกด้วยกลุ่มที่3นี่สีฟ้าตัวนี้ค่ะ
อืม
ที่เป็น P3 อนุพันธ์บวกกัน เราก็จะสามารถขึ้นทะเบียนเป็น IP ได้ค่ะ
Investment Planner
ใช่
ตัวพี่เอ๋ยเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการที่จะขึ้นทะเบียนเป็น IP ด้วย แล้วก็มีประสบการณ์ไม่ใช่แค่ในเรื่องของ IC นะ ยังมีประสบการณ์ในเรื่องของคุณวุฒิ CFP ด้วย พอจะพูดให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่าคุณวุฒิตัว CFP เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันเหมาะกับใครบ้าง
CFP มันเป็นแบบมันไม่ใช่ license อะไรเนาะมันไม่ได้เป็นแบบใบอนุญาตเหมือนพวก IC หรือว่าเป็นพวกใบประกันอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
มันเป็นเหมือนคุณวุฒิต้องเรียนรู้ก่อนใช่ป่ะแล้วก็มีจรรยาบรรณที่พร้อม แล้วก็ต้องไปสอบด้วยอะไรเงี้ยถึงจะขึ้นทะเบียนได้แถมยังต้องแบบมีประสบการณ์การทำงานในสายงานนี้อีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่แบบเราผ่านต่างๆเหล่านี้มาอะไรเงี้ยแต่ละวิชาเนี่ยไม่ง่ายเสียทั้งเงินแล้วก็เวลาเยอะมากคือค่าสอบค่าเรียนค่ากาแฟต่างๆค่ายาแก้ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกอย่างเป็นคอร์สหมดเลยเยอะแล้วก็คือการที่เราจะผ่านในแต่ละวิชาได้ถามว่าข้อสอบยากไหมยากนะในแบบในฐานะที่แบบเราผ่านมาเรารู้สึกว่าแบบข้อสอบยากแบบละเอียดหนังสือเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกแบบเฮ้ยประโยคนี้จะออกจริงดิแบบจะเอาตรงนี้เลยเหรออะไรแบบเนี้ยไว้ถ้าแบบเดี๋ยวมีโอกาสจะมารีวิวแต่ละเล่มให้ว่าแบบเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
เยอะ อืม น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีประโยชน์เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายคนก็เขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายใช่ไหมเป็นโกของแต่ละคนเนาะว่าแบบอยากพิชิต CFP ได้
จริงๆอ่ะมันจะมีแบบย่อยอีกนิดนึงด้วยไปก็คือไม่ได้ถึง CFP ก็ได้ ก็คือมันจะมีคุณวุฒิที่เป็นที่ปรึกษาการเงิน AFPT อะไรคนก็
เออ
ใช่ก็ถ้า AFPT ก็คือ
สอบกี่เล่ม
มันจะมีให้เลือกสองแบบสองชุด ก็คือบางคนอ่ะก็จะสอบเล่มหนึ่งกับเล่มสอง
เออ ก็จะเป็นชุดวิชาที่หนึ่งสีม่วง
เล่มหนึ่งกับเล่มสอง สีม่วงกับสีเขียวใช่ก็คือเป็นแบบสายการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก็จะถนัดกว่าใช่ไหมก็ได้ไปหนึ่งชุดเป็นขึ้น
ในนี้ใช่ไหม อ่า
AFPT ได้ใช่หรือ
สอบสองเล่มผ่านก็ได้เป็น AFPT
ค่ะ ใช่หรือจะเลือกจับคู่กันแบบหนึ่งแล้วก็สามสี่ค่ะสามสี่เนี่ยเวลาสอบเขาจะสอบพร้อมกันก็คือเป็นเล่มสามเล่มสี่พร้อมๆกันเลยต้องสอบพร้อมกันก็จะมีแบบการวางแผนประกันภัยกับวางแผนเกษียณอันนี้ก็ต้องแบบหนึ่งสามสี่ก็จับคู่กันไป
อ๋อ อ๋อก็ให้เลือกมีสอง pattern ให้เราเลือกได้ถ้าเราอยากได้เป็น
ใช่
AFPT ก็จะมีชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองบวกกัน
อืม
ก็ได้ AFPT ได้หรือจะเป็นชุดหนึ่งบวกกับชุดสามบวกกับชุดสี่
สี่ ใช่
ก็จะได้เป็น AFPT ได้เหมือนกัน
ใช่
อืม ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ CFP เนี่ยน่าจะมีเรื่องให้คุยเยอะ
ใช่จะได้มาแนะนำด้วยว่าสมมติอยากลดคอร์สอะไม่อยากที่จะแบบ เวลาไปเรียนเสียคอร์สแล้วประมาณเกือบเฉลี่ยอยู่ที่10,000เนาะแล้วแต่สถาบันแต่ประมาณนี้แหละ10,000ไม่หนีจากนี้แต่มันจะมีวิธีการที่แบบเราสามารถที่จะ waive ได้ก็คือลดคอร์สไปได้เดี๋ยวเรื่อง CFP เดี๋ยวไว้คุยกันในคลิปหน้าเพราะเดี๋ยวมันจะยาวมาก
โอเคสำหรับ IC วันนี้นะคะ คิดว่าเนื้อหามันน่าจะค่อนข้างครอบคลุมแล้วว่า ทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นว่า IC เหมาะกับใคร แล้วเราอยากเตรียมตัวเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไง แต่ในเรื่องของรายละเอียดการสอบไม่ว่าจะค่าสอบเท่าไหร่ มีกี่ข้อ เตรียมตัวแบบไหน ศูนย์สอบมีที่ไหนบ้าง หนังสืออ่านเล่มไหน ห้องสอบเป็นยังไง ถ้าอยากรู้รายละเอียดตรงเนี้ยต้องติดตามคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปถัดไปออกมาให้เป็นรายละเอียด detail เล็กๆ ลงไปเลยสำหรับ IC คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไป ถามว่าไม่จำเป็นต้องมายุ่งเกี่ยวกับ IC License เราเข้าสายการลงทุนไม่ได้หรอ ก็ไม่ใช่ เราสามารถมาได้หลายช่องทางเนาะ ได้หลายวิธี แต่ว่า IC License ก็เหมือนเป็นประตูหนึ่งบานอะที่จะทำให้เราเปิดประตูเปิดโอกาสเพิ่มมากขึ้นที่จะเข้าสู่วงการนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ IC License ก็เป็นหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจ อันนี้เราก็เลยมานำเสนอมาพูดคุยกันวันนี้เนาะ แล้วเราก็จะเห็นว่า IC License เนี่ยยังพาให้เราไปเจอกับ IP ได้อีก Investment Planner และที่สำคัญยังไม่พอ เมื่อกี้เราก็ยังได้พูดถึงคุณวุฒิไปอีกหนึ่งตัวก็คือ CFP ก็มีอีกหนึ่งคุณวุฒิที่ถ้าไม่พูดถึงเดี๋ยวมันจะไม่ครบนะคลิปนี้ก็คือ CFA นะคะสำหรับ CFA เนี่ยก็เป็นหนึ่งทางเลือกคุณวุฒิเหมือนกัน ทั้ง CFP และ CFA เนี่ยเรียกว่าเป็นคุณวุฒิที่ได้รับการรับรองระดับนานาชาติ เป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะคะตัว CFA เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของคุณวุฒิทางด้านการวิเคราะห์ สายวิเคราะห์ เราก็เลือกได้เนาะสำหรับเบลถ้าเกิดว่ามีคนมาถามแบบนี้เวลาเขาเข้ามาสู่การสอบ IC PLAIN แล้วเนี่ยแล้วเขาอยากไปต่อ ส่วนใหญ่เนาะจะชอบมีคำถามว่าไปทาง CFP ดีหรือทาง CFA ดี ซึ่งมันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเป็น CFP ก็จะเป็น planner ก็เป็นในลักษณะของการวางแผน แต่ถ้าเกิดเป็น CFA ก็จะเป็นเรื่องของ analyst เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ละ ซึ่งสองอย่างนี้แตกต่างกันชัดเจนเนาะสำหรับใครชอบแบบไหนก็อาจจะต้องไปดูเพิ่มเติมว่าเฮ้ยเราเหมาะแบบไหนเราควรจะไปต่อเส้นทางไหน เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกัน เจาะลึกลงไปอีกในเรื่องของลักษณะการสอบ IC แล้วก็เดี๋ยวมาเจาะลึกให้พี่เอ๋ยช่วยกันรีวิวว่า CFP ตอนสอบเนี่ยเจออะไรบ้างนะคะ ส่วน CFA ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาพูดกันมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้ทั้งกับพี่เอ๋ยแล้วก็เบลเองเนาะคุยในเรื่องของ IC รายละเอียดการสอบ ศูนย์สอบ แบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ IC ทุกเรื่องคุยกันได้หมดเลยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ ตาม QR code ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะโอเคพี่เอ๋ยมีอะไรจะสรุปเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีคำถามอะไร ก็สามารถถามพวกเราได้เนาะเพราะว่าเราก็อยากแบ่งปันเพราะว่าจุดประสงค์ที่เราคุยกันว่าแบบอยากให้คนไทยหรือว่าแบบคนรอบๆข้างเราเนี่ยแหละที่ตระหนักในเรื่องของความสำคัญของการวางแผนการเงินมากขึ้นเพราะว่าแบบเราไม่ได้เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยมันเป็นชุดความรู้ที่แบบบางคนก็คือไม่รู้เลยอะไรเงี้ยก็อยากเป็นส่วนหนึ่งแหละที่
ผลักดัน
ผลักดัน
เราสองคนก็อยากผลักดันเป็นส่วนหนึ่งของสื่อเหล่านั้นเหมือนกันว่าให้คนเข้าถึงเรื่องการเงินได้ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้นเนาะและหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ปกครองหรือไม่ก็เด็กๆน้องๆได้รู้จักเรื่องของการวางได้คิดก่อนได้เตรียมตัวได้รู้เร็วกว่าที่พวกเรารู้จะได้เป็นประโยชน์กับเขาได้ในวันนี้นะคะ ในส่วนของวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่นั่งดูกันมาจนจบคลิปถึงตรงนี้เลยสำหรับใครที่รู้สึกชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้รู้สึกมีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้คนที่เรารักและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะคะกดติดตามแล้วก็
กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
<laughs> โอเคอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเนาะแล้วก็เวลาที่เราอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ทราบกันแล้วก็มาดูกันได้นะคะก็จะได้เป็นความรู้ส่งต่อให้กับทุกคนพวกเราสองคนอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่ว่าพวกเราจะพยายามหาข้อมูลมาแบ่ง
แต่เรารู้จักคนเยอะเดี๋ยวเราไปถามได้
แชร์กัน ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดใครมีคำถามอย่างที่บอกเข้าอะไรคะเข้า add ไลน์เข้ามาได้หรือคอมเมนต์ข้างใต้คลิปวิดีโอก็ได้เนาะอยากรู้เรื่องอะไรนะคะถามเข้ามาได้เนาะโอเควันนี้สวัสดีค่ะ
ได้ สวัสดีค่ะ